สวัสดีครับ วันนี้นอนกับพี่ปังปอนครับ เพราะว่าพี่ต้มเหนื่อยครับ พี่ต้มไม่เข้าห้องเลยครับ หน้าหน้าชนกัน โอ้พี่ปังปอนอย่าขยับปากเหม็น <laughs> เหม็นน้องเหม็นปากลูก <laughs> อย่าขยับปากเออ เออ เอ้า <laughs> พี่ข้าวต้มวิ่งหนีห้องเลยครับ พอจะเอาเข้าห้องพี่ข้าวต้มวิ่งหนี วันนี้เลยนอนกับพี่ปังปอนครับสงสัยพี่ข้าวต้มเหนื่อย อยู่กับพี่ปังปอนไปก่อนนะ หาที่อบอุ่น อืมปอนนอนหันหลังให้ละ ไม่หันหน้าไปละ <laughs> หันหน้าปากเหม็น <laughs> หันหลัง เล่นหางไป มอง จะมองหรือจะเล่น พี่น้องรักกัน เล่นด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะลูกนะ ขอหนูซบไหล่พี่ปังปอนหน่อย นอนข้างๆพี่ปังปอนหน่อยครับ พี่ปังปอนอบอุ่นครับ หนูขาดความรักจากแม่มาแต่เด็กครับพี่ปังปอน ขอตังตัง นอนข้างๆพี่ปอนหน่อยนะครับ พี่ปังปอนอบอุ่นครับ ขอตังนอนข้างๆหน่อยนะครับ น้องตังขาดความอบอุ่นมาตั้งแต่เด็กๆครับผม พี่ปังปอนอบอุ่นครับ ดูนะเขาน่ะ อืม อยากได้ความรักความอบอุ่นจากพี่เขา ดูนะ อืม ขอซบหน่อยนะครับ ซบหลังพี่ปังปอนน่ารักมากเลยลูก จานตัง หนูไม่มีแม่แต่เด็กเหรอลูก บ้านนี้ให้ความอบอุ่นกับหนูนะลูกนะ พี่ปอนเริ่มเหนื่อยละ <laughs> เอ้า ถีบน้องลงไปทำไมลูก อุ้ย น้องอยากอยู่ด้วยอะลูก เออ น้องไปนอนคนเดียวก็ได้ นอนคนเดียวนะลูกนะ คนเก่งของแม่ครับ ตังๆของแม่ครับ อาจารย์ตังครับผม อืม เช้ามาพี่ๆนั่ง อืม พี่สามสี ถูกสตาร์ฟไว้ปะเนี่ย นิ่งอยู่เฉยเลย นิ่งมากเลยลูก อืม สามสี สามสีลูก อืม ส้มส้มคนสวย ส้มส้มคนสวย คุยเก่ง อืม เท้าเท้าเด็กดี โชกุนเด็กดื้อ เอาแต่ใจ พี่ต้ม เหนื่อยทั้งคืนทั้งวันแล้ว วันนี้เมื่อคืนนี้ไม่เข้าไปอยู่กับน้อง อยู่ข้างนอก ครับ พี่กล้วยอยู่กับแม่ เฝ้าแม่ พี่กล้วยรักแม่ น้องบีสองอยู่ในห้องกับพี่ครีมครับ